ทำไมชีวิตของสัตว์ทั้งหลายจึงเวียนตายเวียนเกิดบางทีเป็นคนบางทีเป็นสัตว์เดรัจฉานบางทีเป็นเทวดา เพราะอะไร ก็เพราะกฎของธรรมชาติแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง มันแสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่การเวียนว่ายตายเกิดมันมีเหตุมีปัจจัย ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารเป็นสิ่งปรุงแต่ง ถ้าวิญญาณดวงใดมีบุญมาก มีหิริโอตตัปปะไปเกิดเป็นเทวดามีศีลห้ากุศลกรรมบถ10มาเกิดเป็นมนุษย์ มีสมาธิมีฌานไปบังเกิดเป็นพระพรหมโลกพรหมอาโลกพรหม มีจิตเดินเข้าสู่อริยมรรคมีศีลสมาธิปัญญาประชุมพร้อม รู้ธรรมเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ก็เป็นพระอริยบุคคล ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรถ้ายังไม่ สำเร็จมรรคผลนิพพาน เป็นผู้เที่ยงต่อ การที่จะบรรลุ ถึงพระนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้อย่างดีไม่เกิน7 ชาติที่จะต้องกลับมาเกิดอีก สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นสังขารเรียกว่าปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร สังขารที่ให้ผลดีมีความสุขความเจริญในทางภพทางชาติหรือคุณธรรมเรียกว่าปุญญาภิสังขาร ส่วนใดที่ทำให้ได้รับทุกข์ทรมาน มันเป็นผลของบาปเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร เพราะฉะนั้นเวลานี้ เราทั้งหลาย จะมาสร้างปุญญาภิสังขาร สร้างศีลสมาธิปัญญา อันเป็นแผนการสร้างพลังงาน ให้เกิดบุญ ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะมีสติปัญญาว่องไวแก่กล้า จนสามารถ ตกแต่งปรุงจิตของเราให้ปฏิวัติไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้ ตามแนวทางแห่งอริยมรรคอริยผล ตามขั้นตอนมีโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ บัดนี้เราทั้งหลายมาพร้อมใจกันปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างของบุคคลผู้ปฏิบัติตนเพื่อเป็นพระโสดาบัน คุณสมบัติของพระโสดาบันหนึ่ง นิวิชาสัทโธมีศรัทธาตั้งมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่วแน่ไม่กลับกลอก นิวิชาเตโมมีความรักมั่นในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างมั่นคงไม่กลับกลอก แม้ใครจะมาขู่เข็ญให้เลิกประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไม่ยอมเลิก แม้ใครจะมาขู่เอาชีวิตก็ไม่ยอม พระโสดาบันเป็นผู้มั่นคงในศีลห้า พระโสดาบันมุ่งหน้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยไม่ถอยหลัง เพราะมีความเชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่วแน่ ไม่เฉพาะแต่เพียงน้อมใจเชื่อจนคล่องตัว คนของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้บังเกิดขึ้นในจิตของท่านผู้นั้นแล้ว จิตของท่านเป็นพุทธะผู้รู้พุทธะผู้ตื่นพุทธะผู้เบิกบาน แม้ท่านจะไม่ตั้งใจที่จะรักในพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็ตาม ไม่ได้ตั้งใจจะศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ตาม ไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะสละชีวิตเพื่อ บูชาคุณธรรม ตามแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ตามแต่หากจิตของท่าน ยอมรับแล้วโดยอัตโนมัติ ยอมรับแล้วโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่ามันอยู่เหนือความตั้งใจที่จะให้เป็นเช่นนั้นเพราะสภาพจิตเป็นไปเองโดยธรรมชาติ ของปุญญาภิสังขารที่ปรุงแต่งให้จิตของท่าน บรรลุถึงคุณความเป็นพระโสดาบัน จากกายทิฏฐิความถือตนถือตัวความเห็นเข้าข้างตัว ได้หมดสิ้นไปแล้วท่านจึงสละชีวิตต่อการบำเพ็ญ ข้อวัดปฏิบัติอันเป็นคุณสมบัติของอริยบุคคลอย่างมั่นคง ความรู้ความเห็นที่ว่ากายเป็นของเราโลกเวทนาสัญญาสังขารเป็นเราเป็นของเรา ความเห็นอันนั้นท่านได้สลัดออกไปแล้วถึงแม้ว่าจะยังสละ เบญจขันธ์คือร่างกายไม่ได้ยังผูกพันอยู่ แต่ความรู้สึกความเห็นท่านก็เห็นว่ามันไม่ใช่ของเราแล้ว อันนี้เป็นแต่เพียงความเห็นแน่วแน่ลงไป คือเห็นว่าโลกไม่ใช่ตนตนไม่ใช่โลกโลกไม่มีในตนตนไม่มีในโลก เวทนาไม่ใช่ตนตนไม่ใช่เวทนาเวทนาไม่มีในตนตนไม่มีในเวทนา สัญญาไม่ใช่ตนตนไม่ใช่สัญญาสัญญาไม่มีในตนตนไม่มีในสัญญา สังขารไม่มีไม่ใช่ตนตนไม่ใช่สังขารสังขารไม่มีในตนตนไม่มีในสังขาร วิญญาณไม่ใช่ตนตนไม่ใช่วิญญาณวิญญาณไม่มีในตนตนไม่มีใน วิญญาณ ร่างกายที่มีอยู่สักแต่ว่ากาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีอยู่สักแต่ว่าเวทนา สักแต่ว่า วัตถุธรรมและนามธรรมประกอบกันเข้าอาศัยกันอยู่เท่านั้นหาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี ภูมิของพระโสดาบันเพียงแต่เห็น พร้อมกันกับมติของพระพุทธเจ้าไม่ปฏิเสธ แต่ ละความยึดมั่นถือมั่น ในโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังไม่ได้ ยังยึดอยู่ถืออยู่ แต่ความรู้สึกว่า ไม่ใช่ตนตนไม่ใช่ มีอยู่ในความรู้สึกของท่านตลอดเวลา เพราะท่านรู้ความจริง ของสภาวะธรรมที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านจึงละกิเลสซึ่งเรียกว่าสังโยชน์ สักกายทิฏฐิได้โดยเด็ดขาด วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยต่างๆในคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงพระธรรมมีจริงหรือไม่มีจริงอริยสงฆ์มีจริงหรือไม่มีจริงท่านหายสงสัย เพราะหายสงสัยนี่เองจึงได้สละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อข้อวัตรปฏิบัติ ทุ่มกำลังกายกำลังจิตเพื่อบูชาข้อปฏิบัติโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยโดยไม่เห็นแก่ความตาย แม้ชีวิตร่างกายจะตายสลายลงไปเพราะการปฏิบัติคุณงามความดี ท่านก็ยอมเสียสละไม่ย่อท้อ จึงเป็นผู้เที่ยงตรงต่อกระแสแห่งพระนิพพานไม่มีข้องแวะ ศีลพัตตปรมาสการปฏิบัติอันใด แบบชนิดที่ไม่จริงไม่จัง หยกหยกหย่อนหย่อนหรือโลภโลภกำกำได้หายสิ้นไปหมดแล้วมีแต่ความรู้สึกที่จะเอาจริงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากมีใครมากล่าวถึงความตาย พระโสดาบันจะไม่มีความโศกเศร้าเสียใจ ท่านจะนึกว่าตายดีไปเกิดเอาใหม่ดีกว่า พระอุปัชฌายะของอาตมาที่วัดปทุมวนารามเจ้าคุณปัญญาพิสารเถรหนู เวลาสงครามโลกครั้งที่สอง อังกฤษอเมริกามาทิ้งระเบิดในพระนคร เวลากลางคืนถ้าเครื่องบินมาทิ้งระเบิดท่านจะออกมานั่งอยู่ที่เฉลียงหน้ากุฏิ กุฏิหลังนั้นเจ้าพญายมราชท่านสุขุมสร้างถวายท่าน ท่านจะมานั่งเฉยไม่ไปหลบภัย นอกจากจะไม่หลบภัยแล้วยังแถมสูบบุหรี่ดูดด้วย ถ้ามีหวอสัญญาณภัยเมื่อไหร่ตำรวจสันติบาลก็มาคุ้มครองท่านเจ้าคุณ ตำรวจแปลกใจถามท่านว่าพระเดชพระคุณไม่กลัวตายหรือ ท่านบอกว่าจะไปกลัวทำไมตายแล้วเกิดเอาใหม่ดีกว่าเก่า นี่ก็พอเปรียบเทียบได้ว่าพระโสดาบัน ย่อมมีความรู้สึกเช่นนั้นแต่พระอุปัชฌาย์ท่านจะเป็นพระโสดาหรือไม่อันนั้นไม่สามารถที่จะทราบได้ แต่เมื่อท่านแสดงออกมาแล้วแสดงว่าท่านไม่หวั่นต่อความตายตายเมื่อไหร่ตายได้ ไม่สะทกสะท้าน ยังแถมคุยต่อไปว่าตายแล้วเกิดเอาใหม่ดีกว่าเพราะท่านภาคภูมิในคุณงามความดีที่ท่านบำเพ็ญมา ท่านพระอุปัชฌาย์ก็คือสหธรรมิกของ พระเดชพระคุณพระอาจารย์เสากันตะสีโล คู่สัญญากันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตายกัน ร่วมบวชกันในศาสนานี้ตั้งแต่ยังเป็นพระภิกษุหนุ่มด้วยกันเดินธุดงค์ไปด้วยกัน สหธรรมิกของท่านมีพระอาจารย์เสาอาจารย์มั่น เจ้าคุณปัญญาพิสารเถร หลวงปู่ดุลหลวงปู่ศรีจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ ไม่สะทกสะท้านไม่กลัวต่อความตาย เป็นผู้กล้าเผชิญหน้าต่อความตายเพราะความตายเป็นของไม่แปลกสำหรับท่านท่านรู้จริงแล้ว ถ้าหากตายแล้วถ้าสำเร็จมรรคผลนิพพานก็สู่นิพพาน ถ้าหากไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานมีคุณงามความดีก็สุคติเป็นที่หวัง เพราะท่านทำความดีมาซะจนแน่ใจว่าท่านจะไม่ตกนรกท่านจึงได้ภูมิใจ บัดนี้อุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุสงฆ์สามเณรของเรามีความรู้สึกเช่นนั้นหรือยัง หรือยังสงสัยตัวเองอยู่ ถ้ายังสงสัยตัวเองอยู่ศีลห้าให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์ ทำสมาธิภาวนา ให้จิตใจมั่นคงต่อคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ แล้วก็พยายามละสิ่งที่มันเป็นบาปเป็นอกุศล เจริญความดีให้มากๆสร้างสติสัมปชัญญะ ทำศีลให้เกิดขึ้นในจิตสมาธิให้มีในจิตปัญญาให้มีในจิต จนเรามีสติปัญญาสามารถพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างในแง่พระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งเราไม่ได้น้อมใจจะพิจารณาแต่อาศัยการฝึกจนคล่องตัว เมื่อจิตเราประสบกับอารมณ์สิ่งใดตาเห็นรูปจิตจะพิจารณาพระไตรลักษณ์ทันที มีเวทนาจะพิจารณาพระไตรลักษณ์ทันทีมีสัญญาพิจารณาทันที มีสังขารพิจารณาทันทีมีวิญญาณพิจารณาพระไตรลักษณ์ทันที พิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนจะตกอยู่ในกฎของธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันหมดทั้งนั้น เมื่อเราพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตของเราโดยแจ่มชัดแล้ว ทำให้สติสัมปชัญญะของเราดีเด่นขึ้น นอกจากจะรู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของอารมณ์จิต การมีสติกำหนดรู้อารมณ์จิตเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ความตึงเครียดภายในจิต นอกจากนั้น จะสามารถมองเห็น ตัวสมุทัยตัวทุกข์ ซึ่งมันจะเกิดดับอยู่ภายในจิตตลอดเวลา เมื่ออารมณ์จิตเกิดขึ้น สติอ่อนกำหนดรู้ไม่ทันอวิชชาครอบงำความรู้ไม่จริงปรากฏขึ้นยึด พอยึดทำให้เกิดความยินดีมองเห็นตัวกามตัณหา ยึดปั๊บทำให้เกิดความยินร้ายมองเห็นตัววิภวตัณหา มายึดความเป็นทั้งสองอย่างคือยินดียินร้ายเอาไว้ เป็นตัวภวตัณหาปรากฏขึ้น แล้วอันดับต่อไปเรามีสติดูอยู่ที่จิตของเราตลอดไปรู้ว่าเรามีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาทำจิตให้มีความยินดีบ้าง วิภวตัณหาทำจิตไม่ให้เกิดทำจิตให้เกิดความไม่ยินดีคือความไม่พอใจ ทำให้สุขให้ทุกข์เกิดปรากฏขึ้นในจิตสลับสับเปลี่ยนกันไป ทำให้เรามองเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาอีกสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง เมื่อมองเห็นสุขทุกข์เกิดดับอยู่ภายในจิตมีสติสัมปชัญญะจดจ่อรู้อยู่ที่จิตโดยตรง สามารถกำหนดหมายรู้ได้ว่านี่คือทุกข์อริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เมื่อจิตโตกันต่อไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับจะรู้แจ้งเห็นจริงทำจิตให้มีความปกติ เมื่อจิตมีความเป็นปกติสัจจะความจริงใจปรากฏขึ้นในจิตอย่างเด่นชัดนิโรธะก็ปรากฏขึ้น จิตปกติมันปราศจากความยินดีปราศจากความยินร้าย เมื่อไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็หมดไป จิตตัวปกติกลายเป็นตัวนิโรธะ จิตที่เป็นนิโรธะมีความสงบนิ่งใสสะอาดสว่างสงบอยู่ตลอดเวลา เมื่อจิตเป็นนิโรธะดับสนิท ดับอาการของกิเลสที่จะมารบกวนยั่วยุให้จิตเศร้าหมอง ได้ปราศจากไปหมดแล้ว จิตมีความส่องใสเหมือนกระจกเงา อะไรผ่านเข้ามาจิตสามารถรู้อะไรผ่านเข้ามาจิตรู้รู้อย่างมีสติปัญญารู้เท่าทัน สมาธิของท่านผู้นั้นกลายเป็นสมาธิในอริยมรรค จิตมีความสงบสว่างไสวรู้รอบคอบอยู่ตลอดเวลา กิเลสตัวน้อยตัวใหญ่ผ่านเข้ามาถึงกระแสแห่งความสว่างก็ตกไปเปรียบเหมือนแมลงบินเข้ากองไฟ เมื่อจิตปราศจากสิ่งรบกวนก็สามารถที่จะมองเห็นช่องทางที่จะดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ซึ่งเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา จิตจะสงบละเอียดนิ่งสว่างมองเห็นสภาวะที่เกิดดับอยู่กับจิตตลอดเวลา ถึงยอดแห่งความรู้ธรรมะตามความเป็นจริงยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ความรู้ธรรมเห็นธรรมในขั้นสูงสุดมีอยู่เพียงแค่นี้ ส่วนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั้น นักปราชญ์ท่านมาบัญญัติเอาภายหลัง พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านก็ไม่ได้เขียนหลักสูตรเอาไว้ว่านี่มรรคแปดนี่อะไรต่ออะไร เมื่อเวลาท่านตรัสรู้แล้วก่อนที่ท่านตรัสรู้ท่านก็ไม่ทราบว่าท่านจะใช้อะไรมาเป็นเครื่องมือ ท่านก็เพียงแต่ว่าปฏิบัติทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึกเท่านั้น ไม่เห็นได้ยุ่งวุ่นวายเหมือนกับสาวกในปัจจุบันนี้ พระองค์กำหนดพระทัยของพระองค์รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก อาศัยลมหายใจเป็นสื่อนำจิตให้เข้าไปรู้อยู่ภายในกาย เมื่อจิตไปสงบนิ่งสว่างอยู่ภายในกายก็มองเห็นความเป็นไปของกาย มองเห็นกายในแง่แห่งอสุภะ คือเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก มองเห็นกายในแง่แห่งความบริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษก็มีศีลห้าบริสุทธิ์สะอาด สติสัมปชัญญะมีพลังงานแก่กล้าขึ้นสามารถกำหนดรู้ทันกฎของธรรมชาติแห่งสภาวะธรรมอันได้แก่ วัตถุธรรมและนามธรรม รู้อนิจจังทุกขังอนัตตารู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ รู้แต่ว่าชาติก่อนเคยเป็นอะไรมาเวียนว่ายตายเกิดเพราะกฎแห่งกรรมอันใด การที่จะทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากอาสวะซึ่งเรียกว่าอาสวัคยญาณนั้นทำอย่างไร พระองค์ไม่ได้นึกแต่ว่าพระองค์จะสร้างศีลสมาธิปัญญาให้มันแก่กล้าขึ้น นึกอยู่ตรงที่ว่าฉันจะกำหนดดูอารมณ์จิตของฉันทุกขณะจิตเท่านั้น อะไรเกิดขึ้นดับไปฉันจะรู้อะไรเกิดขึ้นดับไปฉันจะรู้รู้อยู่ที่อารมณ์ในปัจจุบัน และอารมณ์ในปัจจุบันสามารถเป็นสื่อนำจิตของพระองค์ให้สงบลงไปประกอบด้วยองค์ฌานมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา สามารถบรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณและญาณอื่นๆตามวิสัยของพุทธภูมิ แล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลก ส่วนหลักสูตรที่เรามาอ่านมาเรียนกันเขียนกันจนหัวจะแตกอยู่ทุกวันนี้ พระองค์มาแยกแยะมาบัญญัติเอาต่อเมื่อพระองค์แสดงธรรมแก่ เวไนยสัตว์ คือในตอนที่พระองค์จะแสดงธรรม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ไม่ได้ประกาศว่า ดูก่อนเบญจวัคคีย์ฉันจะแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้พวกเธอฟังไม่ได้ว่า เช่นต้นปัตเวเมภิกเวอันตาปปจิเตนะนาโสวิตพาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่ควรต้องเสพส่วนสุดสองอย่างคืออะไรกามสุขันธิกานุโยคการผูกประกอบตนให้พัวพันในกามสุข อัตตกิลมัฏฐานุโยคประกอบตนให้พัวพันใน การทรมานตนให้ได้รับความลำบาก ถ้างั้นทำยังไงต้องเดินตามมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ซึ่งพระองค์ได้ปฏิบัติมาแล้ว แต่เมื่อ ท่านแสดงจบลงไปแล้วนักปราชญ์มาบัญญัติตั้งชื่อเอาใหม่ว่า ธรรมะที่พระองค์แสดงแล้ว มันหมุนเวียนหนุนส่งกันไปเหมือนกงล้อ ล้อหลังเคลื่อนทำให้ล้อหน้ามันเคลื่อนล้อหน้าเคลื่อนทำให้ล้อหลังเคลื่อน มันมีความสัมพันธ์กันจึงตั้งชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แต่ตอนแรกไม่ได้ประกาศแต่ว่าฉันจะแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้เธอฟัง เช่นอย่างแสดงให้ โมคคัลลาฟังก็เรียกว่าโมคคัลลาสูตรกัสสปะสูตรจุนทสูตรอะไรแล้วแต่ เอาชื่อของคนฟัง หรือชื่อสถานที่มาตั้งชื่อพระสูตรที่พระธรรมที่ทรงแสดง เอาวันนี้ได้บรรยายธรรมะ เกี่ยวกับกฎเกณฑ์แห่งพระไตรลักษณ์โดยธรรมชาติ ซึ่งปราศจากหลักวิชาในคัมภีร์ เอาความจริงที่มีปรากฏการขึ้นในจิตมาเล่าสู่กันฟัง หากสิ่งใดผิดพลาดก็นักปราชญ์ผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์อันนี้ แต่โปรดพิจารณาแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้อง ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณา ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าการปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่ เราต้องทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก อารมณ์สิ่งรู้นั้นทำความรู้สึกสักว่าญาณมัตตายะสักแต่ว่าเป็นเครื่องรู้ สติสติมัตตายะสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก สิ่งรู้สิ่งอาศัยระลึก เมื่อเรากำหนดจิตดูสิ่งนั้น จนจิตไปสงบตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนั้นนั้นยึดเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ มีสติรู้พร้อมอยู่กับสิ่งนั้น เมื่อสติไปตั้งอยู่นั่นเรียกว่าสติปัฏฐานถ้าสติมั่นคงโดยไม่หวั่นไหวเรียกว่ามหาสติปัฏฐานจะเป็นอะไรก็ได้ แต่หลักมหาสติปัฏฐานท่านกำหนดหมายถึงกายเวทนาจิตธรรม สิ่งอื่นๆที่เราสามารถรู้ด้วยจิตด้วยใจมันก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยกายกับจิต เวทนาก็เกิดจากกายจิตเกิดจากกายธรรมเกิดจากกาย ทำไมจึงว่าอย่างนั้นถ้าไม่มีกายแล้วสิ่งเหล่านี้เกิดไม่ได้ เวทนาเป็นสิ่งที่เกิดจากกายสุขทุกข์เกิดที่กายปีติก็เกิดที่กายสุขก็เกิดที่กาย ทีนี้ถ้าหากว่าจิตตัวนี้ปล่อยทิ้งกายลงไปแล้วเวทนาจิตธรรมไม่มีที่เกิดเพราะจิตก็นิ่งอยู่ที่เฉย ความคิดเรียกว่าจิตเมื่อจิตนิ่งอยู่ในสมาธิอย่างมั่นคงไม่ไหวติง จิตมันก็ดับ คือดับไม่มีความคิดแต่ตัวรู้ไม่ดับ ธรรมคือนิวรณ์ห้าที่จะมารบกวนมันก็ดับเพราะจิตไม่สนใจ นิวรณ์ห้าเนี่ยมันก็เกิดที่กายไม่ใช่เกิดที่จิตแต่จิตเป็นผู้รับรู้ ทีนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาเราสามารถที่จะรู้ได้เพราะกำหนดดูอารมณ์จิตด้วยความมีสติสัมปชัญญะ อันนี้อาทุก ทุกอริยสัจทุกสมุทัยนิโรธมรรคเราก็สามารถที่จะกำหนดรู้ได้ด้วยอารมณ์จิตด้วยความมีสติสัมปชัญญะ เมื่อเราทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก โดยเราตั้งใจว่าฉันจะรู้เฉพาะสิ่งที่ฉันคิดในปัจจุบันนี้เท่านั้น ลองดูสิ เอาจิตจดจ่อรู้ที่จิตมีสติรู้พร้อมอยู่ที่ตรงนี้ เรื่องของกายเวทนาจิตและธรรมก็เป็นเรื่องความรู้ของจิต ตาหูจมูกลิ้นกายใจจะรู้สึกรู้นึกรู้คิดรู้เห็นได้รู้ฟังได้ก็เพราะมีจิต เพราะฉะนั้นกำหนดจ้องลงที่จิตคุมที่จิตอย่างเดียว บาปเกิดที่จิตบุญเกิดที่จิต ความโง่เกิดที่จิตความฉลาดเกิดที่จิตสมาธิเกิดที่จิตปัญญาเกิดที่จิต เพราะฉะนั้นฝึกอบรมที่จิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น พอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอยุติลงด้วยประการฉะนี้